4 สิ่งที่ทุกคนต้องทำหลังเข้ามาเป็นตัวแทนแบรนด์ PANANCHITA สวัสดีค่ะ Grand Dealer พี่จูนค่ะ สิ่งที่ทุกคนต้องทำหลังจากเข้ามาเป็นตัวแทนแบรนด์ PANANCHITA ก็คือ 1 เลยค่ะ ต้องทำบัตรตัวแทนค่ะทำไมถึงต้องทำบัตรตัวแทน เพราะการมีบัตรตัวแทนเป็นการสร้างความเชื่อมั่น สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่มีบัตรตัวแทนเป็นการมีตัวตนในแบรนด์ PANANCHITA ฉะนั้นเวลาบริษัทจัดแคมเปญอะไรหรือมีกิจกรรมอะไร คนที่ได้รับสิทธินั้นก็จะเป็นคนที่มีบัตรตัวแทนเท่านั้น ฉะนั้นอย่าลืมทำบัตรตัวแทนกันนะคะ สิ่งที่ต้องทำข้อ 2 ก็คือ การเข้าไปเรียนรู้ในห้อง 168 Training นี่คือเสน่ห์ของ 168 ค่ะ ห้อง 168 Training จะมีเครื่องมือ อุปกรณ์ คอร์สออนไลน์ในการที่จะทำให้ทุกคนสามารถเติบโตบนโลกออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนใน Facebook การยืนยันตัวตน การสร้างเพจ การทำภาพ การทำวิดีโอ ทุกสิ่งสอนอยู่ในห้อง 168 Training เชื่อเถอะค่ะ ว่าถ้าคุณได้เรียนรู้ในทุกๆคอร์สที่เราจัดไปให้ คุณต้องเติบโตเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์แน่นอนค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือ คุณจะได้รับการ coaching จากโค้ชมืออาชีพ โค้ชกันสดๆ ทุก3 ทุ่ม เวลา3 ทุ่มเป็นเวลาที่ทุกคนจะเข้ามากอบโกย เรียนรู้วิธีการจากคนที่เขาสำเร็จแล้ว จากโค้ชมืออาชีพ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จเจ้าแม่ทีม 168 ค่ะ ฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ 4 ค่ะ ห้องสเต็ปเทพฟังชื่อก็มีเสน่ห์แล้วใช่ไหมคะ ห้องสเต็ปเทพคือห้องที่เป็นเครื่องมือทำไว้สำหรับตัวแทนคนใหม่ๆ อย่างพวกคุณค่ะ เราเตรียมทุกสิ่งอย่างไว้ให้คุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นแคปชั่น วิธีการต่างๆ คุณสามารถโพสต์ขายได้เลยค่ะ ห้องสเต็ปเทพของทีม 168 นะคะ ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะคะ มีทั้งหมดทุกตัวของผลิตภัณฑ์ เราทำรอรับพวกคุณอยู่ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เข้ามาเป็นตัวแทนในแบรนด์ PANANCHITA ในทีม 168 คุณจะมีเส้นทางให้เดิน มีวิธีการให้ทำคุณเติบโตได้แน่นอนค่ะ แล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ มาร่วมกันสร้างรายได้ ร่วมลุยไปกับแบรนด์ PANANCHITA Welcome ทุกคนนะคะ